สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาอัปเดตให้นะคะ หลังจากที่เมื่อประมาณ ไหนวะเมื่อประมาณ 4 วันที่แล้วนี่นะคะทำคลิปแลกของรางวัลของ Rakuten ไป Rakuten เป็นการทำแบบสอบถามนะคะ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม การแลกของรางวัลของเขาแลกได้ทั้ง PayPal แล้วก็ True Money Wallet การแลกเข้า True Money Wallet ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ตัวนี้เล่นฟรีนะ ไม่มีคะแนนแนะนำเพื่อนเล่นเองถอนเอง เมื่อ 4 วันที่แล้ว กดถอนรางวัลไป กดแลกรางวัลไป 300 บาท แล้ววันนี้วันที่ 24 มียอดเข้ามาแล้วนะคะ 300 บาทจาก Rakuten ไม่เสียค่าธรรมเนียม จะ PayPal ก็ได้ จะ Wallet ก็ได้ แต่การแลกเข้า PayPal จะได้เงินไวกว่าการแลกเข้า Wallet PayPal จะอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์ ถ้า Wallet จะอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ สาเหตุที่เลือกเข้า Wallet สาเหตุที่เลือกเข้า PayPal ก็เพราะว่าตอนนี้ PayPal ยังใช้ได้อยู่ก็สะสมเงินใน PayPal เอาไว้เยอะๆ แล้วค่อยถอนเข้าธนาคารทีเดียว ถ้าใครไม่มี PayPal มีแต่ Wallet ก็เล่นได้ก็ถอนได้เหมือนกันนะคะ คลิปสอนการถอนเข้า Wallet ก็ทำไปหลายครั้งแล้วนะ หรือถ้าใครขี้เกียจดูก็มีเงินอยู่ในนั้น 100 บาทก็สามารถแลกเข้า Wallet ได้ การแลกของเขาไม่ว่าจะเป็นเข้า PayPal หรือเข้า Wallet การแลกก็จะไม่แตกต่างกันนะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตยอดเงินสั้นๆให้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาอัปเดต Rakuten ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ